สวัสดีครับทุกคน คุณอยู่กับ ChooB เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น zata นั่นเองครับ เพราะตอนนี้มันเป็นฮีโร่ที่โกงมากๆเลยครับท่านผู้ชม ผมจะมาสอนเล่น zata ทั้ง combo อะไรต่างๆ นานาเลยครับ แต่ขั้นแรกต้องเพิ่มเงินให้ตัวเองเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็ต้องอัพอัพเลเวลให้ตัวเองด้วยนะครับ ของ turn off turn off เอ ไอ แค่นี้ก็จบแล้วครับ แค่นี้เทนก็เทนก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ฟึบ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 ครับ ผมจะบอกเทท่าครับ โยนไปโยน โยน โยน ฟึบ โยน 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 ฟึบ แล้วมาทีมันจะ damage แรงด้วยครับ ในส่วนผมจะอธิบายท่าสองท่าสองปาบอลไหมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีเดี๋ยวมันขอให้ turn off cooldown นะในการปาลูกบอลคล้ายๆเกงเก็บบอลครับส่วนท่าสามพายุมันจะปาสมมติมันมันไม่ได้นะ สมมติเราปาไปมันจะไม่มันจะไม่ได้ตามตัวเรานะ แต่มันแค่ตามจุดที่เราปาสมมติผมปาตรงนี้นะ มันก็จะกลับมาตรงนี้ มันไม่ได้กลับมาตามตัวเราแบบท่าหนึ่งของคิกจี้นะครับ ฟูฟูฟูพายุรัวๆครับ พายุ เพราะช่วงตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ แล้วก็มีพายุในเกม อาร์ วี ด้วยครับฟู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 ตอนนี้ถ้าเทนชีวิตคนตายไปแล้วครับส่วนท่าสามจะเป็นการบินนะครับ ผมผมบินไม่ขึ้นตลอด ฟึบฟึบผม ต้องให้เลขห้านะครับถึงจะบินขึ้นเน้นแบบบินไม่ขึ้นนะครับอย่าทำนะครับ เออบิน ค่อยบินให้ชื่นใจหน่อย zata เอ๋ยฟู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  เอาสิครับ ฟู ฟู ตายเร็ว ตายเร็วมาก ถ้าไม่ invisibility นะ เทนลำบากนะครับ โอเคโอเคโอเคเทนเลเวลสิบห้าเลย เงินพอซื้อของยัง ฟึบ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  ฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะครับเอาเทนยังเทนยังไม่ตายอีกฟึบ โอ้โหตายสักทีครับ โอ้พุ่งเข้ามาเถอะพุ่ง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  เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ครับท่านผู้ชม สอน combo ให้ดูอีกทีนะครับ ฟึบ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  ฟึบ ฟึบโอ้ยโอ้เทนมันดัน ท่านผู้ชม สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดเทนคือการดันนี่เลยครับ ฟึบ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  โอ้พายุรัวมากครับแสงสวยมากเลย ฟึบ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  แล้วสิไหนลอง turn off cooldown ฟึบฟึบโอ้ยมันดันนะครับความน่ารำคาญของเทนคือถ้า จบการบินของ ทั่วเอา execute ไปผมไม่ตั้ง execute นะครับแต่ที่คอมมันตั้งให้เองครับ ทางเกมมันตั้งให้เอง ฟึบฟึบฟึบโอ้ยมันดัน ตลอดน่ารำคาญมันน่ารำคาญตรงดัน เทนมันดีมันดีทุกอย่างมันน่ารำคาญตรงดันเลย เป็นไงล่ะครับพายุสีสวยใช่ไหม ฟึบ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  ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบเอาไม่บินฟึบฟึบฟึบ โอ้มันมันดันตลอดเลยเทเทนมันน่ารำคาญตรงนี้เลยครับเทนดีทุกอย่างมันน่ารำคาญตรงนี้แค่ที่เดียวเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห ถือว่า กดไลค์ subscribe ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอซื้อ ไส้มันมากเพราะมันไส้เทมากอ่ะปิด cooldown ครับจะได้จะได้ไม่ต้องมีมุกขี้โกงผมจะฟื้นบัตรมันให้ได้ครับแล้วก็บิดให้ขึ้นด้วย ป้อมแตกแล้วทีนายไม่มีที่พักแล้ว เทนเทนน้อยเอ๋ย ปึ๊บปึ๊บโอ้ย ขอ execute ใส่เทนหน่อยเถอะ โอเคครับ ขอจบเพลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะสอน combo zata อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบคลิปนะครับ ฟึบ combo ก็คือนะ นี่ครับผมจะดักเทนตรงนี้เลย สองสองหนึ่ง อ่ะ อ่ะ พอแค่นี้ครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ